วันนี้ในเกม Roblox เราจะกลับมาตามหาเพื่อนที่อยู่กันใน Backroom ไม่ว่าจะเป็นโอพิเลียเบิร์ดสีเขียว รถไฟบันบานและอื่นๆอีกมากมายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
แควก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 
แควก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 อะไรกันอะ
แควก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 
เดี๋ยวหนีก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นายคือโอพิเลียเบิร์ดนี่นา
ใช่แล้วฉันคือโอพีเลียเบิร์ด
โอ้ยอย่างนี้สุดยอดไปเลยไปตามหามาจากไหนเนี่ย
ไปตามหามาจากห้อง
ห้องไหนอะ
ห้องลับ
ห้องลับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวนายตามฉันมาก่อนเดี๋ยวเบนเขาจะกินหัวเอา
เบนไปไหนแล้วอ่ะ
เบนอยู่ข้างหลังนายนี่ไง
โอ้ยฉันหนีบเสียงจนเมื่อย
เดี๋ยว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 หนีก่อนหนีก่อนแย่แล้ว
โอ้ยเจ้าหมาตัวนี้มาอีกแล้วไม่ใช่โบแต่เป็นเบน
รอด้วย
โอ้ย
เฮ้ยเสียงนายนี่คุ้นๆชะมัดเลยนะเนี่ย
โอ้ยช่วยด้วยหมาไล่งับหมาไล่งับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนก่อนนี่เลย
มาทางนี้เอ้ย
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เกือบปุยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
ว่าไงอ่ะ
นี่นายเป็นใครกันแน่บอกเห็นมาดีๆ
ฉันคือโอพิเลียสุดเท่รอรอเท่ เลท่อ
เดี๋ยวกลับคืนร่างเดิมมาเดี๋ยวนี้
กลับคืนร่างเดิมอะไร
กลับคืนร่างเดิมมาเลยตกลงว่านายคือใคร
<laughs>
เดี๋ยว เสียงคุ้นๆชะมัดเลย
คุ้นตรงไหนอ่ะ
คุ้นตรงนี้แหละคุ้นทุกตรงเลย
คุ้นทุกตรงด้วยโถเอ้ยโดนจับได้จนได้
อ่า กลับคืนร่างเห็นไหมบอกแล้ว
เออ
จอจำได้ตั้งแต่กลิ่นตอนแรกแล้วอะครับ
<laughs> ฮะนี่จอร์จจำกระทั่งกลิ่นเลยเหรอ
ใช่แล้วอะจอร์จเป็นไดโนเสาร์นี่ครับจอร์จจะต้องจำได้อยู่แล้วอะ
เห็นไหมปุ๊กปิ๊กก็บอกแล้วว่ายังไงเขาก็จำได้อยู่ดีอะพี่เอก
พี่เอกไปตามหาโอพิเลียเบิร์ดสีชมพูมาจากไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้มา
ทางนี้อะทางไหน
ไปห้องเนี้ยห้องตรงที่ผ่านตรงห้อง teleport อะ
นี่โบ้หรือเบนกันแน่
เบนไม่ใช่โบ
เอาเร็วเข้าไหนไหนตรงไหนไปเลย
นี่นี่นี่ตามมานะตามมา
ตามไปนะตามไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่ไงกำลังตามอยู่เนี่ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงห้อง teleport ตรงเนี้ย
เออใช่คราวที่แล้วเรามาห้อง teleport ตรงนี้พี่ฝนจำได้ว่ายังไม่ได้เก็บเลย
อ้าวงั้นก็เก็บไปก่อนเลย
เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยโอ้โหได้อะไรมา
มนุษย์ฟัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 เกือบไป
แล้วไปยืนตรงนั้นทำไมอ่ะ
เอาไม่คิดว่าจะเลื่อนรถไง
โถ่เอ้ย
เดี๋ยวขอแปลงร่างให้ดูก่อนนะนี่คือใครกันแน่เนี่ย
มนุษย์ฟันฟันสวยยิ้มใส
ทำไมเขาเป็นสีนี้อ่ะพี่ฝนไม่รู้จักว่าเขาคือใครอ่ะแต่เคยเห็นน่ะนะ
เออตัวดำแต่ฟันขาวมากเลยอ่ะ
อ๋อจะว่าไปก็น่ารักตะมุตะมิเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยฝั่งนี้มีอะไรบางอย่าง
ฝั่งไหนกัน
เนี่ยมีลูกศรอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอางั้นก็เข้าไปหยิบมาก่อนไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้มีตุ่มบางอย่างนี่รู้แล้วเดี๋ยวนึกชื่อไม่ออกอันนี้น่าจะเป็นอะไรกล่องๆนะ
อะไรกองกองอะกดดูดิ
นี่ไงกล่องกล่องกล่องอันเนี้ยบล็อกบ็อกซี่อ่ะ
อ๋อนี่บ็อกซี่บู
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมเขาจมลงไปข้างล่างอ่ะ
แต่นี่บ็อกซี่ไว้ก็ไม่ได้จมไม่ฝนไม่ได้จม
เอาไม่ได้จมแล้วเขาเป็นอะไร
ก็เขาอยู่ในกล่องไง
เขาอยู่ในกล่องโอ้ พอเราเดินปุ๊บเขาก็จะไอ้นี่ขึ้นมา
ใช่เขาจะยกสปริงที่เป็นขาเขาแล้วก็เดิน
อ๋ออย่างนี้นี่เองแสดงว่าท่าแต่ละท่าทางของแต่ละเพื่อนแต่ละคนนี่พี่ฝนพูดอะไรเขาจะไม่เหมือนกันใช่หรือเปล่า
เขาบอกว่าแต่ละคนท่าทางไม่เหมือนกัน
เออนั่นแหละถูกแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต่อเมื่อกี้เห็นมีลูกศรบางอย่างอยู่ตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงตรงโบ้เนี่ย
โบโบ
เออใช่แล้วเนี่ยโบ้เลยบอกบับโบ้ด้วย
บับโบเหรอ
อ๋อบับด็อกเนี่ย
เขาบอกว่าข้างในเนี่ยจะมีคนนี้อยู่อ่ะ
มีคนนี้เหรอ
เออ
อ๋อเนี่ยขอเข้าไปดูหน่อยก็แล้วกัน
ตรงไหนไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
หล่น
ลอนลอนไปไหน
เออข้างล่างมีอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตกใจหมดเลย โอ้มีหลายอย่างเลยอะ
เอาเลยเลือกช้อปปิ้งตามสะดวก
นี่ไงนี่ไงพี่ฝนคิดว่าน่าจะต้องเป็นอันนี้แน่นอนขอเปลี่ยนก่อนว้าว
บับโบ
โอ้โบมีกล้ามโต
สุดยอดไปเลยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวขอดูหน่อยนี่ไงได้แล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนร่างให้ดูนี่โอ้โบแข็งแรง
ไหน อือหืออือหือ
นี่ไง โอ้แข็งแรงจริงด้วยทุกคนสุดยอดไปเลย
โอ้นี่เขาบัฟแล้วไงเขาบัฟแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวนอกเรื่องมาตั้งนานตกลงนี่โอพิเลียเบิร์ดหามาจากไหน
มันอยู่ข้างบนก็พี่ฝนจะเดินลงมาก็ให้เดินลงมาเป็นเพื่อนก่อน
นั่นขอดูโอพิเลียเบิร์ดสีชมพูนะพี่ฝนชอบสีชมพูมากเลยนะขอบอก
โอเคโอพีเลียเบิร์ดสีตกลงสีม่วงหรือสีชมพูเนี่ย
สีชมพู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกก่อนหาไม่เจอ
หาเจอไหม
เจอละเจอละเจอละ
ไหนอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่อันนี้ยังไม่ได้ซื้อเสียตังค์เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ตกลงอันไหนแน่นี่รอนานแล้ว
นี่อันนี้อันนี้ต่างหาก
เอออันนี้แหละที่ถูกต้อง
มามามาไปทางนี้ต้องขึ้นข้างบนนะแล้วลงมาทำไมข้างล่างเนี่ย
ข้างบนไหนอ่ะ
บนที่เดิมเลยอ่ะ
ที่เดิมเหรอ
ใช่แล้ว
เอาที่เดิมก็ที่เดิมไปเลยทุกคน
เอางั้นเดี๋ยวเรากลับขึ้นที่เดิมกันดีกว่า
ไปเร็ววู้ฮู้
มาทางนี้
มาแล้ว ไหนอ่ะ
ทางนี้ไปไหนเนี่ย
นี่ไงตามมาแล้ว
นี่แล้วเลี้ยวเข้านี้แล้วคลานเข้านี่
ฮะมันต้องคลานด้วยเหรอ
คลานนี่มันมีช่องอยู่เห็นเปล่า
เดี๋ยวก่อนคลานขอเก็บตรงนี้ก่อน
เอาเก็บไปเลยเก็บไปเลยคลานมาคลานมา
อันนี้คุ้นๆนะน่าจะเป็นอันนี้แน่นอนเลยอ่ะ
คลานมาคลานมาคลานมา
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวยังนึกชื่อไม่ออกเลยปะโถเดี๋ยว
ใครอะ
ชื่อเนี่ยมันอะไรนะ
อะไร
นึกไม่ออกเฮ้ยนี่ไงโอพีเลียเบิร์ดสีเขียว
ฮะโอ้ยเดี๋ยวมีโอพีเลียเบิร์ดสีเดียวกับพี่เอกด้วยเหรอ
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวเปิดให้ดูโหเป็นม็อบใหม่ด้วย
เฮ้ยเก็บเลยดีกว่าอย่างงี้
โอ้ยสุดยอดไปเลยนี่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 แควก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 
เออ โอ้โห หัวเขากระดกกึกกักกึกกัก
แควกแควกแควกโอพีเลียเบิร์ดสีเขียวมาแล้วล่ะครับแควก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 
เอาจะไปเอาโอพีเลียเบิร์ดสีชมพูยังไง
จะไปเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บแถวนี้ก่อนก็แล้วกัน
เอางั้นเก็บไปให้ครบเลยเนี่ยตรงเนี้ยเก็บให้หมดเลย
อันนี้เยอะมากเลยนะขอบอกนะแถวนี้เยอะจัดๆเลยโอ้โหเนี่ยอะไร
ไม่รู้นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้ดูเหมือนว่าเราเคยเข้าไปเล่นนะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนมือปลาหมึกอ่ะ
เหรอเขาเป็นพวกนี้เปล่าพวก เอส ซี พี อะไรเปล่า
เออใช่เป็น เอส ซี พี ผูกโบสีชมพูด้วย
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้น่ากลัวเลยนะน่ารักตะมุตะมิมากเลยอ่ะ
เออแต่ถ้ามามืดๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บตุ่มตรงนี้ก่อนว้า
โอ
วว้าว
้
ชื่ออะไรนะลืม
มิลเลเนียน
อ๋อมินเนี่ยน อันนี้งานได้แล้วมินเนี่ยนตัวสีเหลือง
เฮ้ยพี่ฝนตรงนี้เหลืออีกหนึ่งอันเร็วๆเข้า
นี่ไงเดี๋ยวมาให้ดูก่อนเขาจะต้องพูดว่าอะไรนะมินมินเนียนมินเนี่ยนเนี่ย
มานานาบานานา
เออ banana banana แปลว่ากล้วยใช่หรือเปล่า
ใช่แปลว่ากล้วยแล้วไม่เก็บอันข้างหลังอะเร็วๆเข้าดี
นี่ไงกำลังเก็บอยู่โว้วได้อะไรมา
ฮะ
อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนบูอ่ะ
ไหนบลูเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นสกายบัวเพราะสีฟ้า
จริงเหรอขอดูบลูหน่อยดิ
นี่ไงโอ้
เฮ้ยจะอ้าปากด้วยอ่ะ
พอมีปากด้วยปากงับงับเลย
โอ้ปังงาบปังงาบเลย
พอสุดยอดไปเลยนะ
โอ้
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เอาไปไปพร้อมยังไง
พร้อมมาตั้งนานแล้วพร้อมทุกวันอ่ะ
พร้อมทุกวันแล้วไม่มาสักทีมาทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้คานเร็วคานคาน
คานไปไหนอ่ะ
มาเถอะนะ
นี่ไงกำลังตามไป
คานลงมาดิ
คานแล้วคานแล้ว
อ่าก่อนลงส่องก่อนส่องส่อง
ส่องอะไรอ่ะ
แงนขึ้น
แงนขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีอะไรอยู่อ่ะ
นี่รูปภาพทางศิลปะ
รูปภาพศิลปะ
ใช่แล้ว
โอ้บนกำแพงโอ้ สวยมาก
ใช่แล้วอันนี้เขาเป็นพวกเรดกินบูแต่จริงๆแล้วพวกนี้คือบันบันโรงเรียนอนุบาลบันบัน
เฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างมีตุ่มอ่ะ
เก็บเลยวุ๊บ
เก็บเลยเหรอ
เอาดิ
เก็บเลยใช่ไหม
ลงมาดีๆเก็บ
มัน มันจะค้างเอานี่ไงค้างได้ด้วย
อ่า
อันนี้คือไข่อันนี้คือบูป่ะ
เบบี้บลูเบบี้บลู
เฮ้ยเบบี้บูเดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยวขอคานออกมาข้างนอกก่อน
ได้ยังไง
<laughs> ได้แล้วแล้วชอบท่าคานสวยดี
โถเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดหน่อยนะ
เปิดเลย
เบบี้บูใช่ป่ะ
เบบี้บู
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยอันนี้มันในนี่แล้วไม่ใช่เฮ้ยมันเป็นบานบานเหมือนกันเนี่ยตระกูลบานบาน
อันนี้คือจัมโบ้จอร์จ
เออจัมโบ้จอตัวสีฟ้า
จัมโบ้จอร์จผสมกับบูเลย
เออกลายเป็นสีฟ้าน่ารักนี่น่ารักมากเลยนี่เลยเหมือนในกำแพงเลยอ่ะ
นี่พี่ฝนทางนี้ทางนี้เดี๋ยวพาไป
พาไปเก็บอะไรอ่ะ
พาไปเก็บอย่างอื่นเปิดประตูแล้วอ่ะเข้าไป
พอพอพอเราหล่นลงมาในนี้มีอีกเพียบเลยเหรอ
ใช่แล้วข้างในเพียบเลยมีต้องสี่ประตูเร็วเข้า
โอ้สีประตูเลยเหรอ
เออแต่ว่าพี่เอกเก็บไม่ได้นะพี่เอกต้องเป็นคนเปิด
เอาเหรอทำไมอ่ะ
เพราะถ้าเปิดแล้วเข้าไปเก็บเราจะออกไม่ได้
ออกไม่ได้เลยเหรอ
ต้องเปิดจากข้างนอกเท่านั้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ในนี้มีเยอะเชียวมาเลยนะเนี่ย
อยากได้ไหนเก็บเลย
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนหนอนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยเฮ้ย
เขาเป็นอะไรอ่ะ
อืมไม่รู้โอ้นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย
นี่คืออะไรไม่รู้แต่ตัวเล็กน่ารักตะมุตะมิมากเลยนะขอบอก
<laughs> เหมือนนี่เลยที่อยู่ในรังไหมอ่ะดักแด้อ่ะ
เอา เดี๋ยวประตูมันปิดจริงด้วยออกไม่ได้
นั่นนี่สตริง
อันนี้สติงบวกกับใครก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเขาน่าจะแปลงร่างมัดคอตหรือเปล่า
แล้วเขาเป็นสตริงฟินรวมร่าง
อ๋อ ใช่แล้วสติงฟินรวมร่างในนี้ยังมีตุ่มอีกสองตุ่มมาเดี๋ยวขอกระโดดขึ้นไปเก็บก่อน
เก็บไว้หมดเลย
นี่ไงได้อะไรเอาได้แบนเดดมา
ได้แค่แบนเดจเฉย
อันนี้คืออะไรโอ้ยพี่ฝนรู้
ๆอะไรอ่ะ
โอ้อันนี้เหมือนอยู่ในห้องนั่งเล่นที่เป็นไข่นกโอพีเลียเลย
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ก่อนไม่รู้ว่าข้างบนจะเจออะไรนะ
โดดไปดีๆพี่ฝน
นี่ไงกำลังกระโดดไปเฮ้ยเจอนี่ไงมาแล้วเหมือนไข่เลยว้า
โอ้นี่สติงฟินตัวเต็ม
ว ใช่แล้วเนี่ยเป็นแมงกะพรุนนะ
ครบยังอ่ะ
ในนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแปลงร่างให้ดูข้างนอกดีกว่า
เอาออกมานี่
นี่ไงโอ้เดี๋ยวข้างนอกนี่มีอีกเหรอ
ใช่มีตั้งแต่แรกไม่เก็บ
เอาเนี่ยอะไรโอ้นี่นี่อะไรนะอะไรนะ
บันบาลีน่า
เออบันบาลีน่า
เวอร์ชั่นเป็นคนเปล่า
เขามีเสื้อด้วย
<laughs> มีเสื้อด้วย
ใช่แล้วมีเสื้อด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูทางนี้ยังมีต่ออีกอ่ะเอา
ยังมียังมี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกทำไมข้างหลังข้างหลังเราไปไม่ได้แล้วเหรอ
ก็ใช่ไงมันเปิดได้แต่ข้างนอกเดี๋ยวกลับมาใหม่
อ๋อเปิดประตูให้หน่อย
เอาออกมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเก็บข้างนอกนี้ก่อนโหมีตั้งสองตุ่มผ่านมาได้ยังไง
เลือกเลยเลือกเลย
โอ้มีให้เลือกช้อปปิ้งเยอะมากว้าว ได้แล้ว
อ้าวเป็นชูชูบันบัน
ใช่แล้วชูชูบันบันสีแดงด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวแปลงร่างให้ดูโอ้โห
โอ้โห
ใหญ่โตมากนี่
เฮ้ยอย่างเท่เลยอ่ะแลบลิ้นแผลบๆด้วยอ่ะ
เห็นไหม อ๋อดูสินี่เขามีหมวกด้วยเห็นไหม
หมวกสวยมากน้องน้องชูชูบันบันของเรา
อ๋อ หมวกหรือเขาก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บฝั่งนี้หน่อยก็แล้วกันว้าว
อะไรอ่ะ
นี่ไง บันบาลีน่า
อ๋อบันบารีน่าที่เป็นไซบอร์กเหรอ
น่าจะใช่นะเนี่ยสุดยอดไปเลยเข้ามาแล้วเจอหลายคนมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวพี่ฝนแปลงร่างเป็นบันบาลีน่าที่เป็น Roblox ให้ดูกันแล้วกันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
หาไม่เจอ
เลื่อนลงไปบันบันลงไปอีก
นี่ไงเจอแล้ว
นี
โอ้โหนี่นะเขาเป็น
่
Roblox อึดอึดผมเป็น Roblox เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นผู้หญิงนี่นะ
บันบารีน่าเป็นผู้หญิง
ฉันเป็น Roblox บันบาลีน่านะจ๊ะเธอ
เราน่าจะหาส่วนประกอบมาใส่ให้เขาให้ครบนะน่าสงสาร
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลืมไปเลย
แควกแควก
ลืมไปเลยเนี่ย
ลืมอะไร
นี่ไงโอพิเลียเบิร์ดอยู่ไหน
เออแควกแควก
แควกแควกแล้วอยู่ไหนล่ะ
บอกว่าอยู่นี่ไงก็มัวแต่ไปตรงอื่นนี่ตามมาหน้าแควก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 
ตามมาหน้าแควกแควกงั้นก็นำไปเลยแควกแควก
มานี่มานี่มาทางนี้ก่อนอื่นต้องกดเปิดสีแดงแล้วก็ห้ามไปไหนนะจะบอกให้
กดเปิดตุ่มสีแดงตรงไหนอ่ะ
ปุ่มสีแดงตรงนั้นแล้วก็เข้าไปได้เลยอยู่ในห้องสีเหลืองอ่ะ
ไหนยังไม่เห็นจะมีเลยอ๋อนี่ไงทางนี้
เปลี่ยนตัวก่อนดีไหมเดินอย่างนี้โอ้โห
เปลี่ยนตัวก่อนเนาะ
ตัวใหญ่อะเกะกะ
<laughs> เปลี่ยนตัวกลับไปเป็นคนเดิมนี่มาแล้ว
มานี่เลยแควกแควกเข้ามานี่
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดตรงสีเหลืองให้นะไม่งั้นเดี๋ยวออกไม่ได้ <laughs> เข้าไปดิอย่ากดแย่งกันกดไม่ได้
อ๋อเนี่ยเหรอ โอ้อย่างนี้เราจะต้องพาเพื่อนมาด้วยนะทุกคนไม่งั้นเราไม่เจอแน่นอนโอ้นี่ไงเจอแล้ว
บอกแล้วว่าอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
โอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยเดี๋ยวแปลงร่างมาเป็นเพื่อนกันก่อนดีกว่าแควกแควก
แควกแควก
ได้แล้วทุกคนโอ้ยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยได้ครบแล้ววันนี้แควกแควก งั้นเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเฮ้ยแย่แล้วเปิดประตูไม่ออก
เปิดไม่ออกแล้วแควกแควก
<laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบุยบุยแควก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 
บุยบุย